การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนวัดเกาะแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 กิจกรรมแรก กิจกรรม เคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เคลื่อนไหวตามจังหวะ เคลื่อนไหวประกอบเพลง ได้ฝึกการเป็นผู้นำผู้ตาม มีการเคลื่อนไหวประกอบเพลงพร้อมกับอุปกรณ์ โดยครูมีการจัดสีให้แบ่งไปตามกลุ่ม แล้วให้เด็กๆไปเต้น
เต้นในกลุ่ม
ตามกลุ่มของตัวเอง
เออ โอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในกิจกรรมนี้เด็กๆได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้พบเจอสิ่งต่างๆรอบตัว ในสถานที่ใกล้ๆโรงเรียน เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เช่น การทำไข่นกกระทาทอด การปลูกต้นไม้ ในโครงการแตงโม เด็กๆได้ปลูกแตงโม ได้ลองทำวุ้นแตงโม และได้เรียนรู้ส่วนประกอบของแตงโม เด็กๆเรียนโครงการเรื่องกล้วย เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำกล้วยทอด การปลูกกล้วย เด็กๆเรียนโครงการเรื่องผัก เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับผักชนิดต่างๆ ได้ลองทำผักทอด และได้นำไปแจกจ่ายให้คุณครูในโรงเรียน เด็กๆได้เรียนรู้ส่วนประกอบของต้นมะละกอ และสามารถบอกลักษณะส่วนประกอบของต้นมะละกอได้ เด็กๆได้ลองลงมือทำส้มตำด้วยตนเอง
อือฮึ ราก ผล
นี่ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะนูนๆมันเป็นยาง มันเป็นยาง มันมียางด้วยมียาง มียางก็จะแหลมๆมีมะละกอเล็กด้วย มันเหมือนเล็กๆอะส่วนใบมันก็หยิกยักหยิกยัก
อ่าฮะ
มันแหลมๆ
แล้วลำต้นมันเป็นยังไงคะ
ต้นมันเป็นยาง
อ๋อมันยาวๆลงมา มันมีรากไหม
ไม่มี มี
มันมีรากไหม ถ้ามันไม่มีราก ถ้ามันไม่มีรากมันจะเป็นยังไงอะคะ
แห้ง มันจะล้ม
มันก็จะล้ม มันก็ไม่โตสิคะ
แต่ถ้า
ต้นไม้มันก็ต้องมีรากใช่ไหม ลำต้นมันลักษณะยังไง
ขยุกขยักมากเลย
เด็กๆได้ทดลองการปลูกต้นมะละกอ ช่วยกันรดน้ำ และได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นมะละกอในทุกๆวัน เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆผ่านประสบการณ์ที่คุณครูเล่า จากคำบอกเล่าของเพื่อนๆ จากการฟังนิทาน และจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
เราต้องใส่อะไรอีกคะ ใส่อะไรอีก หยิบให้เพื่อนด้วย คนละหนึ่งอัน คนละหนึ่งฝัก ทำยังไงคะถั่ว เด็ด เป็นชิ้นเล็กๆเราใส่ลงไปในโครก เด็ด เด็ด
คุณครูได้มีการจัดประสบการณ์แบบเรียนปนเล่น ให้ทั้งเด็กๆได้เล่นสนุกและได้เรียนรู้ในพร้อมๆกัน มีการฝึกท่องจำและทบทวน พยัญชนะไทย ภาษาอังกฤษ ตัวเลข และสระในทุกๆวัน กิจกรรมสร้างสรรค์ ในกิจกรรมนี้เด็กๆได้เล่นร้อยลูกปัด ร้อยหลอด ได้มีการฝึกใช้กรรไกร การวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน ตามตัวอย่าง และตามจินตนาการของตนเอง ได้มีการฉีกตัดปะตามรูปภาพ
สามอ่ะชื่อผลงานว่าอะไรคะ อะไรนะลูก ธรรมชาติอะไรนะ
ธรรมชาติสุขใจ
ธรรมชาติสุขใจ โอ้ หนูคิดงานนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็หนู อันนี้
ยืนดีๆ
หนูคิดได้เอง ข้างบนนี้เป็นเฟซทำให้มันเป็นดอกไม้
เหรอคะอ่าฮะ แล้วใครทำตรงไหนอีก ใครทำตรงไหนอีก
ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยหนูฟังตรงเนี้ยแจมแล้วก็ผีแล้วก็
ตรงนี้
อันนี้เป็นดอกไม้
ใครทำคะดอกไม้ อ๋อ
ไอ้ฝั่งนี้หนูก็ทำ
อ๋อ แล้วพีมาพิมพ์ทำตรงไหน ตรงนี้ อ๋อ หนูคิดว่าผลงานของหนูสวยไหม โอ้10คะแนนให้เท่าไหร่10คะแนนเต็มให้เท่าไหร่
10เต็ม10
โอ้10เต็ม10เลยโอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคิดว่าผลงานของเขาสวยไหม สวยเลยใช่ไหมคะ
เด็กๆได้มีการนำเสนอผลงานของตนเอง ทั้งแบบกลุ่มและแบบเดี่ยว อย่างภาคภูมิใจ กิจกรรมเสรี ในกิจกรรมนี้เด็กๆได้เล่นอย่างอิสระด้วยตนเอง มีทั้งเล่นคนเดียวและเล่นกับเพื่อนเป็นกลุ่ม เด็กๆได้ฝึกการเข้าสังคมจากการเล่น และเมื่อเล่นเสร็จแล้วเด็กๆก็ได้ฝึกการจัดเก็บสิ่งของเข้าที่อย่างเป็นระเบียบและเรียบร้อยด้วยตนเอง กิจกรรมกลางแจ้ง ในกิจกรรมนี้ เด็กๆได้ฝึกการออกกำลังกายในแบบต่างๆ เช่น การวิ่งผลัด การโยนบอล การเล่นในสนามเด็กเล่น การเล่นเครื่องเล่นต่างๆ อย่างปลอดภัย
ไปเหรอคะเอาใหม่หนึ่งสองสาม เยี่ยมมากค่ะได้
กิจกรรมเกมการศึกษา ในกิจกรรมนี้เด็กๆได้ฝึกการเล่นเกมการศึกษาแบบต่างๆ ทั้งเล่นแบบคนเดียวและเล่นเป็นกลุ่มกับเพื่อน กิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติม เด็กๆได้มีการเข้าแถวเคารพธงชาติ การสวดมนต์ไหว้พระในตอนเช้า มีการตรวจสุขภาพอนามัยประจำสัปดาห์ และมีการดื่มนมทุกวัน มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงประจำเดือน การสวดมนต์ไหว้พระ การนั่งสมาธิก่อนนอนในช่วงกลางวัน การฟังนิทานก่อนนอน การแปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ การไปทำบุญเวียนเทียนที่วัดในวันพระ โรงเรียนวัดเกาะแก้วได้ปลูกฝังนักเรียน เรื่องความมีวินัยในสิ่งต่างๆที่เด็กๆได้ทำในแต่ละวัน เด็กๆได้ฝึกการรับประทานอาหารอย่างหลากหลายที่มีประโยชน์ด้วยตนเอง มีการจัดกิจกรรมต่างๆตามวันสำคัญของเดือน เช่น งานปีใหม่ งานวันกีฬาสี เด็กๆได้เข้ารับการฝึกการทำกิจกรรม การฉีกตัดปะ และการปั้นดินน้ำมัน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 ทั้งสองรายการ เด็กๆได้ไปทัศนศึกษาเพื่อฝึกประสบการณ์นอกสถานที่ และได้เล่นเครื่องเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน นอกสถานที่เป็นครั้งแรก ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ